คุณธรรมแห่งความเคารพ อันนี้สำคัญมากนะมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าประตูเปิดสู่พระธรรมเลยอะ ถ้าเราเนี่ยไม่มีความเคารพเราจะมีความเลื่อมใสศรัทธาเราจะเข้าไปหาพระธรรมก็ไม่ได้ใช่ไหม เคารพตนเองก็ทำให้เราอายต่อบาปเคารพผู้อื่นก็ทำให้เราเนี่ยสะดุ้งกลัวต่อบาปใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดหิริโอตตัปปะและก็ทำให้เราเนี่ย สามารถยังให้เกิดการที่รักษาศีลเกิดขึ้นมาได้เนาะงั้นความเคารพนี่สำคัญ โดยมากพระก็จะให้พรว่าอะไร อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนะอันนี้ก็เป็นบทที่พระ ส่วนใหญ่ก็จะให้พรแล้วก็เป็นการบอกว่า พรสี่ประการนะที่ มีมาเนี่ยก็คือการมีอายุก็คือเป็นผู้ที่มีอายุ ยืนนะมีอายุยืนยาวสุขภาพดีเนี่ย เป็นผู้ที่ มีวรรณะผิวพรรณผ่องใสใช่ไหมเป็นผู้ที่มีความสุขอะไรเงี้ยจนกระทั่งมีพละกำลังในการที่เอาชนะกิเลสได้เนี่ยก็จะมีเป็นผู้ที่อ่อนน้อม ต่อผู้ใหญ่อยู่เนืองนิดอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นผู้ที่สูงสุดอะไรต่างๆงั้นตัวนี้ก็เป็นเป็นเหตุแรกเลยที่จะทำให้เราเนี่ยน้อมไปสู่พระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยด้วยความเคารพ ทำทานด้วยความเคารพถึงจะได้อานิสงส์ใช่ไหมไม่ทำทานด้วยความเคารพเราจะได้ไหมว่าทำแล้วเหมือนทำทิ้งทำไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยก็จะไม่ได้อานิสงส์ของการที่จะเป็นผู้ที่ได้ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นมาซึ่งทานนั้นก็จะได้อานิสงส์ยิ่งทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ที่ใครบุตรบริวารก็จะเชื่อฟังใช่ไหมแล้วก็จะทำให้ทานนั้นเนี่ย มีอะไรก็จะกล้าใช้สอยจะไม่ใช่เป็นคนมีทรัพย์แต่ก็ไม่ได้ใช้ยวดยานใช้ผ้าใช้อะไรอย่างดี งั้นก็ความเคารพก็เลยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็นำมาซึ่งทำให้เราเนี่ย มีความเคารพ ในการปฏิสันถานกับทุกๆคนกับทุกๆเรื่องที่เราทำ มันก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยมีความตั้งใจในสิ่งต่างๆในชีวิตนะนะโอ้งั้นความเคารพก็เลยเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมคารวะเจ็ดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการปฏิสันถานเคารพในพระพุทธเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เคารพในสมาธิในการที่ปฏิบัติใช่ไหมเคารพทั้งนั้นเลยถ้าเราไม่มีความเคารพเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยมันไม่ให้ความสำคัญนั้นไม่หนักในเรื่องนั้นอ่ะเราไม่หนักใน ศีลก็เราก็ไม่มีความเคารพนะเราไม่หนักในเรื่องสมาธิก็เพราะว่าเราไม่มีความเคารพเราไม่หนักในเรื่องปัญญาเนี่ยคุลุหรือความเคารพเนี่ยคารโวเนี่ยมันก็เป็นเป็นทำให้เราเนี่ยหนักในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสิกขาสามของเราก็จะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายเนี่ยที่เป็นความเคารพอันหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือ ความเคารพในการปฏิสันถานซึ่งกันและกันงั้นเราควรจะใช้คุณธรรมอันเนี้ยในการที่จะเคารพในการปฏิสันถานกันการปฏิสันถานมีอยู่สองอย่าง ด้วยอะไร ด้วยอามิส ใช่ไหมก็คือด้วยสิ่งของด้วยการให้การอะไรต่างๆนะให้คำพูดให้การช่วยเหลือก็เป็นเรื่องอามิส กับการปฏิสันถานด้วย ธรรมะปฏิสันถานอันนี้พระพุทธองค์ทรงยกย่องนะเราเนี่ยจะมีคุณธรรมแห่งความเคารพเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยปฏิสันถานกันอย่าง ด้วยธรรมะนะด้วยความเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยนำมาซึ่งความอบอุ่นความเป็นกัลยาณมิตรนะแล้วก็ความเคารพเนี่ยเราก็จะเคารพหนักในอะไรในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์เราจะหนักในการที่จะปรารภความเพียร หนักในการที่เราจะทำสมาธิทำให้สิกขาสามของเราเนี่ยสำเร็จบริบูรณ์ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเห็นทุกขณะปัจจุบันขณะที่เราจะปฏิสันถานกับทุกทุกเรื่องเนี่ยด้วยอย่างความระมัดระวังด้วยสตินั่นเองนะ